เราเอาอีกรอบหนึ่งไปเอาอีกรอบหนึ่งผู้ชม ดินมันไม่พอต้องไปเอาอีกรอบหนึ่ง ฝนกำลังตกลงมาอย่างแรงเลยนั่นน่ะ ฝนก็ตก บ้านน่ะ โอ้ฝนตกมากเลย ดูสิ ตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำแล้วก็พอดีไอ้ ดินน่ะ น้ำมันเซาะนั้นก็ทำให้ ถนนจะขาดนะครับพี่น้องก็เลยมาร่วมด้วยช่วยกัน เนาะ ฝนตกแล้ว โอ้เพลงมัน ไอ้นอกครั้งจริงไอ้นอกครั้งจริงนะที่น้องแม่นอีนอนะครั้งจริง เตะอันนี้เราอีนอลูกครั้งจริงแน่
โอ้อันนี้ครั้งแค่ใครเธอแบบนั้นเนาะ
อันนี้ไม่ค่อยแรง แม่นนะโอ้ยดูสิ ไอ้นอกครั้งจริงนี่ติดเนาะ โต้คนโต้แค่นี้ โต้ไปจอ โต้ไปจอไปรอบหนึ่ง แกจะไปรอบหนึ่งท่านผู้ชม โอ้ย
อายุโจแล้วเรื่องอะไร
ใช่พายุ โต๊ะเฮโต๊ะไปจอ ไปรอบหนึ่ง ไป ต้องไปรอบหนึ่ง โอ้ดูสิฝนก็ตกกระหน่ำ ไปรอบหนึ่งแล้วผู้ชมไปเอาดิน ใช้เวลานานเหมือนกันใช้รถอันนี้ขับไปเรามีรถใหญ่ สุดยอดเลย ฝนตกมาแล้ว โอเคผู้ชม ไปต่อ <laughs> ฝนตกจนโอ้โห ปานุกปะ ไปต่อ โอ้ ยฝนตกจน ปะ ฝนมันตกมามากเลย โอเค ไป ไปก่อนได้ไหม ให้เรามาไปก่อน โอเค แซงมาไปก่อน สมุนเด้อ โอเค อินรอเวียงบะคลังนะ บานตรอเวียงชลุคลังลัง ฝนกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลย อินรอเวียมนุษย์นอ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปต่อ ก็บำบัดรมมดอดโบยำดอลเพลงคลังฟอง นี่ เจ้าหมดเพลงคลังไงเนี่ย โอ้ เอ้ย เนี่ยมืดเลย นี่ มาดูตัวนี้อีกคุณผู้ชม <coughs> พายุเข้าด้วยสิ วันเข้าพรรษา โอเค มาถึงบ้านแล้ว อ๋อ ถึงบ้านก่อน
ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูป
เนี่ยดูสิ
ไปเรื่อย พอน้ำ พอช้ำนี่เดี๋ยวเพลงครั้งนะ เดี๋ยวเพลงดู
ប្រហែលទេ ต้องไปโคจรอมกระดาวกระดูก ដាក់ខថ្មី
ដាក់គ្រឿងកាត់នេះ តែទៅបង អានេះវាទូច ដាក់มันពេបទៅ បើធំតែ
ធំណាស់ ធំណែ ណែ มันអាត់កសាយឡើង
5 โท 5 เมตรเนี่ยนะ นี่อยู่ประมาณ 5 เมตร
កាយតលាកនេះសិនស្នេះ ចាំមួយអានេះចេញ
ចាំជួយចែក
កាត់ហើយ មានទីអាហ្វេនោះមកកាត់ កាត់
ចាំគេបានទេ សល់នៅមកសិន មិនយកទៅហ្វា
ดินทรายนี่
คิวเลย
យើងយកមកឯឡាប
โอ้
ដាក់ក្រមណា
មកឲ្យសុទ្ធ
ប្រហែលដុំមកនោះ
យ៉ាឲ្យក្រមយ៉ាអីទេ ចានេះយកអានេះໄວ້ដាក់ក្រម
នេះไว้ណា
យកនេះក្រាល ក្រាលភឿនវា
អូ
យកដីចុះត្រែនទៅ
ต้องបានជាមួយហើយ
កាយមិនអត់សមលើ
នេះនងធ្វើចុះអត់បានធ្វើតខនេះ អានេះត្រីវាលឺខ្លាំងនេះនង ខ្ញុំនេះធ្វើ
จะได้ตรตูซันมันเอาดินเทกองไว้ก่อน นะ
គឺផែននេះ ផែននេះ អានេះរយតយ វិធីមកនេះ
มันขอหยุดมาเลย
ฮะ กูจอดนู่นสนามกีฬานู่น
จำทางหนูไม่โคว่า
ปวดอ่ะ
โคคงอ่ะเปิดหนู
คือปั้นคมมือ ไอ้กูมีไอ้คอมมัสุ ก็มีแต่เจ้าหน่อยแท็กซี่
อันนี้เพลง
กำลังได้เนี่ยนึกถือบ้านคือ นี่บนเตร
ตอนเลยเบิกทางกัน
โอเคเอาดินมาเทเก็บไว้ก่อน ฝนตกเปียกโทรศัพท์ไม่รู้จะ เสียงจะดังหรือเปล่าไม่รู้ นอถอยมาเลย ถอยมาเลย
วุ้นพวงอะไรวงเกิดนะ เอ๊ะ ติดไกล
ลงหน้าได้เลยฟังเลย
เอาเลย ไปเลยนะ
ยาวเลย
ไปแต่กระเป๋าพดไล่เนาะ ไอ้ติดมา
เดี๋ยวพอดิพอ
เบอร์ข้างกันเนาะ
พอ
ยังไปถอยหนูได้ เกี่ยวครับ เดี๋ยวยัง โอ้ยพี่โบนี่
ยังไม่ได้ชัดโดนมัน
ดูสิ
มันได้มาโจ้เบี้ยวมาโจ้ดามาทบ
ประมาณอะไรนี่
มัน อันนู้
โอ้
มวยมันนะ
ตักมาโจ้
มาโจ้มันออก
อ๋ออารตู้
อันนู้นลองดู
คิวต้องมาคิวระบบ คือต้องคิวระบบ
โอ้ น่าเคยช่วยดู
กระเป๋าตะเลย
กระเป๋า
ที่นู่นกระเป๋านู่นนั่นเนี่ย
เกียนหอยเส้นว่าไก่โต้ไก่อะไรนี่ต้องปีราเผย
ฮะ
อบตปีบา
เฮ้ยมัน
เนี่ยมันรอย
เนี่ยเอาตอนน้าผมเอาเปิ้ลหน่อย
เตอบตถ้าเธอติดเทียบปูน้องไผ่น่ะ
เราโม้ต้อง บุญเด้อนี่ยกตางโม ชดเชย
เอาทรายมาก่อน
ตั้งมาเลยแต่บ้านเถอะ
ยกตางโมตะบาน
จัดให้
ได้ นี่เราตัดเองไปเสิร์ฟ
บ้านเต้เบอร์มันต้องเลยล็อกเฮ้ย
แล้วงานนี่มันหลบ นักเรียนเรมรี่
เอาทรายกองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยหาวิธีทางทุบแล้วก็ต้องแก้ไขไม่งั้นมัน จะไม่ได้เลย
มีรถเปลี่ยน
ไม่มัน
นั้น
มัน ก็เสรរបស់បានទៅកាត់ជាង
เออยังเธอ
เนี่ยรถแข่งในตึงนะ
เต้ รถนี่มันไทยมาตรอมันหอยบานต้นหยิบเพียบมันหอย
รถบางทีรถ
อาเสื้อรถดูรวมโมนะ
มันรอรถตะโฮบอล
เออ รถไม่โค้งนะ ลึก
เต้ทำนี่เบียร์หกเบียร์เพลงลูกเพลงคลังไม่เบียร์เขาจะลูกคลัง
มัน
แข่งแต่คลังเต้าที
กำลังจะเป็นก็แม่นตี
ที่บ้านตู้ระ
โอ้มิเต้ไปบุญประเชิญประพังเดยเดตรูจวนลิง
ทรายมา แต่มันต้องหาวิธีทางแก้ไขตัดแล้วก็ทุบขึ้นใหม่แล้วก็ ลงคอนกรีตใหม่ไม่งั้นมันไม่ได้เลย
เดี๋ยวพี่น้อยยาเซนเขาเยตรู
ขอบคุณมากมายนะครับที่พี่น้องให้กำลังใจแล้วก็ ชมการไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชม พี่น้องก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
นี่ต้องกับข้าวที่ตะบานสลองกันราศี
บ่มีอะไรบ้างเจียงใหญ่กับเรื่องมาเลยเกี่ยวหอมนี่น่ะ ประหยัด
เนี่ยครับบริเวณนี้แหละ
ก็ไม่จะดังงู
มีแต่รับท่านเจ้าคุณ
เออรับท่านเจ้าคุณเลยแต่โอ้
เจ้าบ้านจะนับจะนอก
สูตรรู้ใจกราบพระทำใจเลย
โอเคเนาะลิงนี่เนาะ
យកទៅរដាប់លុយ
นี่แม่เด้อ
โอเคเนาะลิงนี่เนาะ ยุบเย็นเยยวานไหมยังต้องบ้านประมาณ
เยี่ยมมาก
ไม่
เดียว
โอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะครับฝนก็ตกลงมา ตลอดเวลาเลยนะครับพี่น้องก็มาช่วยกัน แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเดี๋ยวหาวิธีทาง ปรับแล้วก็แก้ไขต่อไป จะได้
โอเค
สะดวก
มีมอส
ไม่งั้นเราก็ เสียหาย
มึงโอ้ยตาตุดจูวัดบาทตัวนั้นมา
ยังไงอะเนาะ
มันเหี่ยสูได้
จะรวยตะเกียง
ตาตุด
จะรวยตะเกียง
จะเพียง
ใช่เลย